การขับเคลื่อนการศึกษาขั้นพื้นฐานของไทยผ่านสพฐ ซึ่งดูแลโรงเรียนเยอะมากทั่วประเทศนะคะเอ่อมันเป็นเรื่องที่ซับซ้อนมากจริง ๆ ค่ะ การมีแผนงานโครงการที่เป็นระบบเนี่ยเลยสำคัญมากไม่ใช่แค่เรื่องเอกสารเนอะแต่เป็นหัวใจเลย Deep Dive นี้เราเลยจะมาเจาะลึกกลไกการวางแผนของสพฐกันค่ะ จากเอกสารสรุปที่เราได้มา เพื่อจะดูว่าอะไรคือแก่นสำคัญในการเปลี่ยนนโยบายเป็นการปฏิบัติจริง
ครับผม คือการวางแผนในองค์กรใหญ่ ๆ อย่างสพฐเนี่ย ก็เหมือนเราวาดแผนที่เดินทางนะครับ ต้องชัดเจนพอให้ทุกคนรู้ว่าจะไปทางไหน แล้วก็เอ่อต้องใช้ทรัพยากรที่มีจำกัดให้คุ้มค่าที่สุดด้วย เพื่อเป้าหมายหลักของเราก็คือคุณภาพการศึกษา
ค่ะ มาเริ่มแกะจากจุดที่เอ่อ basic ที่สุดก่อนเลยนะคะ เอกสารเนี่ยเขาแยกชัดเจนเลยระหว่างคำว่าแผนงานหรือ plan กับโครงการหรือ project อ่า มันต่างกันยังไงคะในทางปฏิบัติจริง
ครับ ตรงนี้เป็นจุดสำคัญเลยนะ แผนงานเนี่ยมันเป็นเหมือนกรอบใหญ่ ๆ ครับ เป็นตัวกำหนดทิศทางงบประมาณภาพรวม ซึ่งปกติก็จะเชื่อมโยงกับพรบงบประมาณ แต่ว่าโครงการเนี่ยคือการลงมือทำจริง ๆ ครับ เป็นกิจกรรมย่อยๆ ที่มีเป้าหมายชัดเจน วัดผลได้ และก็ต้องตอบโจทย์ภายใต้แผนงานนั้นๆ ถ้าจะให้เห็นภาพง่าย ๆ ก็คือ แผนงานคือนโยบาย โครงการคือปฏิบัติการครับผม
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือแผนงานให้ภาพรวมงบก้อนใหญ่ ส่วนโครงการคือซอยงบมาทำกิจกรรมให้เกิดผลจริง ๆ ทีนี้พอจะทำโครงการเอกสารเขาเน้นหลักการสำคัญอะไรบ้างคะ เห็นพูดถึงเรื่องเออการยึดผู้เรียนเป็นสำคัญ หรือ learner centric แล้วก็วงจรคุณภาพ พี ดี ซี เอ
ใช่ครับสองหลักการนี้เหมือนเป็นหัวใจเลยนะ การยึดผู้เรียนเป็นสำคัญ ก็คือเวลาคิดโครงการเนี่ยต้องถามก่อนเลยว่าสิ่งที่จะทำเนี่ยมันส่งผลดีกับนักเรียนจริง ๆ หรือเปล่า ไม่ใช่แค่ทำตามระเบียบหรือว่าทำให้ผู้ใหญ่สะดวก
ค่ะ
ส่วน พี ดี ซี เอ หรือ Plan Do Check Act เนี่ยเออมันไม่ใช่แค่ทำตาม step Plan คือวางแผน Do คือลงมือทำอันนี้ใช่ แต่ที่สำคัญมาก ๆ คือ Check คือการตรวจสอบผล แล้วก็ Act คือการนำผลมาปรับปรุง
อ๋อ
มันคือวงจรที่ทำให้เกิดการเรียนรู้พัฒนาต่อเนื่อง ถ้าไม่มีเช็คกับ Act ที่เข้มแข็งเนี่ย ก็เหมือนเราขับรถแต่ไม่ยอมดูหน้าปัด ไม่ปรับพวงมาลัยเลยครับ
ค่ะ การมีเช็คกับ Act นี่เองสินะคะ ที่ทำให้เกิดการปรับปรุงอย่างต่อเนื่อง แล้วการวางแผนโครงการในระดับพื้นที่ล่ะคะ มันต้องเชื่อมโยงยังไงกับภาพใหญ่ระดับประเทศ เห็นเอกสารพูดถึงการสอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาติ แล้วก็กลยุทธ์หลักสี่ด้านของสพฐด้วย
ถูกต้องครับ โครงการที่โรงเรียนหรือเขตพื้นที่เสนอเนี่ย มันจะแบบว่าคิดเองทำเองอย่างเดียวไม่ได้ ต้องแสดงให้เห็นด้วยว่ามันสอดคล้อง แล้วก็ช่วยขับเคลื่อนเป้าหมายที่ใหญ่กว่านั้น เช่น ยุทธศาสตร์ชาติ หรือกลยุทธ์หลักของสพฐเอง ไม่ว่าจะเป็นกลยุทธ์ที่ หนึ่ง เรื่องความปลอดภัยในโรงเรียน หรือกลยุทธ์ที่ สอง เรื่องโอกาสความเสมอภาคทางการศึกษา
อืม
การเชื่อมโยงตรงนี้แหละครับที่ทำให้มั่นใจว่าทรัพยากรของชาติเนี่ยถูกใช้อย่างมีทิศทางไม่สเปะสปะ
การที่ต้องสอดคล้องกันหมดแบบนี้ เออมันก็น่าคิดเหมือนกันนะคะว่า แล้วความต้องการเฉพาะของแต่ละโรงเรียน หรือว่านวัตกรรมใหม่ ๆ ที่อาจจะยังไม่ได้อยู่ในแผนใหญ่แต่แรก จะมีพื้นที่ตรงไหน ประเด็นนี้น่าสนใจค่ะ แต่ว่าก่อนจะไปถึงตรงนั้น ขอเจาะเรื่ององค์ประกอบของตัวเอกสารโครงการก่อน เอกสารสรุปมี checklist ง่าย ๆ เลยเนาะ
ใช่ครับ ก็คือสรุปง่ายๆ โครงการที่ดีเนี่ยต้องตอบคำถามสำคัญให้ได้ชัดๆเลย ทำไมต้องทำ อันนี้คือหลักการเหตุผล ต้องการให้เกิดอะไรคือวัตถุประสงค์ ต้องการแค่ไหนคือเป้าหมาย ซึ่งต้องมีทั้งเชิงปริมาณอย่างจำนวนนักเรียน กับเชิงคุณภาพอย่างทักษะที่ดีขึ้น แล้วจะทำยังไง ก็คือกิจกรรมขั้นตอนต่างๆ แล้วจะรู้ได้ยังไงว่าสำเร็จ อันนี้คือตัวชี้วัดการประเมินผล
ค่ะ
จุดสำคัญที่อยากเน้นคือ เป้าหมายกับตัวชี้วัด ต้องชัดเจน วัดผลได้จริง แล้วก็ต้องเชื่อมโยงกับมาตรฐานการศึกษาด้วย ไม่ว่าจะเป็นของสพฐเอง หรือของสมศ เพื่อให้เห็นว่าโครงการนี้มันส่งผลต่อคุณภาพการศึกษาจริง ๆ ครับ
ฟังดูแล้วภาพรวมทั้งหมดนี้ ถ้าจะสรุปสั้นๆ ก็คือ การวางแผนในระบบสพฐเนี่ยต้องเข้าใจบทบาทที่ต่างกันของแผนงานกับโครงการ ต้องใช้หลักคิดอย่าง พี ดี ซี เอ แล้วก็ยึดผู้เรียนเป็นศูนย์กลาง ต้องมั่นใจว่าโครงการตอบโจทย์นโยบายภาพใหญ่ แล้วสุดท้ายโครงสร้างของข้อเสนอโครงการเองก็ต้องชัดเจน วัดผลได้จริง
ก็มีคำถามชวนคิดต่อยอดที่สำคัญมาก ซึ่งเอ่อเอกสารอาจจะไม่ได้ให้คำตอบไว้ตรงๆนะครับ คือ ในระบบราชการที่เน้นความสอดคล้องจากบนลงล่าง หรือ top down alignment อย่างเข้มข้นแบบนี้เนี่ย เราจะมีกลไกหรือว่ามีพื้นที่แบบไหน ที่จะส่งเสริมให้เกิดนวัตกรรมจากระดับปฏิบัติได้จริง ๆ หรือว่าจะตอบสนองต่อความต้องการที่มันหลากหลายแตกต่างกันมาก ๆ ของแต่ละโรงเรียนได้อย่างมีประสิทธิภาพ อันนี้เป็นโจทย์ใหญ่ที่ท้าทายสมดุลมากครับ ระหว่างการเดินตามแผนกับการสร้างสรรค์สิ่งใหม่
เป็นคำถามปิดท้ายที่เอ่อน่าคิดมาก ๆ เลยค่ะสำหรับ Deep Dive ในวันนี้ก็คงได้เห็นภาพรวมและความท้าทายของการวางแผนงาน และโครงการในสพฐชัดเจนขึ้นเยอะเลยนะคะ ขอบคุณสำหรับข้อมูลเชิงลึกวันนี้มากค่ะ
ยินดีครับ